ดราม่าลิซ่าสัก ผิวเนียนๆ สวยๆ สักทำไม คนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ไปสักอะเตือนเพราะหวังดี สักไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ ผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะผู้ข้าราชการเป็นไอดอลน่ารักน่ารัก ให้เด็กๆทุกคนทุกเพศทุกวัยดีอยู่แล้ว ภาพลักษณ์ภายนอกมีผลต่อความรู้สึกคนจริง วัยเดียวกันไม่เท่าไร แต่อายุมากๆสิ ดราม่าบังเกิดเลยสำหรับน้องลิซ่า ที่ชาวเน็ตเนี่ยสังเกตว่ามีรอยสักด้วยนะ นี่ไงนี่ไง ที่เป็นดราม่าตอนนี้ พอเป็นดราม่าเท่านั้นแหละ ชาวเน็ตเสียงแตกเลยทีเดียว และนี่ก็คือตัวอย่างของคอมเมนต์ในโซเชียลนะทุกคน ไม่ว่ามันจะเป็นแทททูหรือน้องลิซ่าเขาสักจริงๆเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ สำหรับรอยสักหรือรอยแทททูที่คนกำลังสงสัยเนี่ยนะครับ มันก็คือดอกอเดลไวส์ โดยชายหนุ่มใดที่มอบดอกไม้อเดลไวส์ให้กับหญิงสาวนั้นแสดงถึงรักแท้ ซึ่งอเดลไวส์ก็มาจากภาษาเยอรมัน อเดลแปลว่าสูงสักไวส์แปลว่าขาว เป็นดอกไม้ภูเขาพบในเขตหนาวหรือเขตอบอุ่นในประเทศโซนยุโรป ความหมายของดอกไม้นี้ก็คือรักแท้ เพราะเชื่อว่าถ้าชายใดมอบดอกไม้นี้ให้หญิงสาวคนนั้น หมายถึงว่าเขามีความมั่นคงมีความพยายามมาก และดอกไม้เนี่ยจะบานแค่ปีละสามครั้งเท่านั้น อีกว่ากันว่าถ้าเด็ดดอกอเดลไวส์เนี่ยมันก็จะคงรูปร่างของมันไม่เหี่ยวเฉาเลย อ่ะและทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อย